สวัสดีค่ะ พวกเราทุกคนนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจ join&coin นะคะ ธุรกิจ join&coin นะคะ เปิดมาแล้ว 20 ปีนะคะ เต็มนะคะ ก็ธุรกิจเรานะคะดำเนินธุรกิจบนแพลตฟอร์มที่วันนี้ต้องการที่จะให้พวกเรามีความมั่นคงยั่งยืนนะคะ ในเรื่องของได้ลิขสิทธิ์เป็นมรดกด้วยนะคะ แล้วก็ได้ความมั่งคั่งมั่นคงด้วยนะคะ หรือเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าสามารถที่จะสร้างรายได้แบบ passive income ได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็เราจะเป็นในเรื่องของอุปโภคบริโภคนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าทั่วไป เป็นสินค้าจำเป็น เป็นสินค้าที่ทุกคนต้องกินต้องใช้นะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีในเรื่องของระบบแฟรนไชส์เพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้พวกเราทุกคนนะคะ รวมทั้งสมาชิกหรือผู้คน ต่างๆนะคะ เข้ามาเป็นเจ้าของนะคะ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนได้ตามที่เราต้องการที่เราจะต้องการผลประโยชน์ตอบแทนในรูปแบบไหนนั่นเองนะคะเนาะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับธุรกิจ join&coin นะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันว่าวันนี้สิ่งที่เราจะได้รับประโยชน์นะคะ จากธุรกิจนี้มีอะไรบ้างเนาะอันดับแรกเลยนะคะที่หลายคนเข้ามาในธุรกิจนี้เพราะความประทับใจในเรื่องนี้นั่นก็คือในเรื่องของรายได้เนาะ รายได้นะคะในธุรกิจ join&coin เนี่ยวันนี้เราจะ คำนวณจ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิกเนี่ยในรูปแบบของแผนการตลาดนะคะ แผนการตลาดเนี่ยวันนี้บริษัทเรานะคะใช้ 2 แผนนะคะก็คือแผน binary แล้วก็แผน unit level นะคะแผน binary เนี่ยนะคะเราทำ2สายงานนะคะแต่ว่าแต่ละคนสามารถมีได้ถึง 15 รหัสนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้หลายสายงาน แต่ละรหัสจะโฟกัส2สายงานนั่นเองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ การที่เราจ่ายผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะคะ นั่นก็คือวันละพันสูงสุดวันละ15,000ต่อ1รหัส แต่เราจ่ายตามผลงานที่คุณทำได้นะคะ จ่ายตามผลงานนะคะ เพราะฉะนั้นเหมาะมากเลยสำหรับใครที่มองหาโอกาส วันนี้เรามีศักยภาพมีความสามารถนะคะ เราสามารถที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจนี้ แล้วสามารถที่จะ สร้างผลลัพธ์อย่างไร้ขีดจำกัดได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเนาะนะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ เรายังมีแผนรายได้ในแผนรายเดือน เราใช้แผน Unilevel นะคะ ก็คือจ่ายเป็นชั้นลึก 30 ชั้นเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการบริโภคนะคะ เกิดความมั่นคงได้ยังไง วันนี้เรา ถ้าเราทำความเข้าใจจริงๆ เราจะรู้เลยว่าการบริโภคเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งจำเป็นของมนุษย์โลกนะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยเขาทำการค้าขายในเรื่องของอุปโภคบริโภคเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีมาอย่างยาวนานนะคะ วันนี้ธุรกิจ join&coin เช่นเดียวกัน เราดำเนินธุรกิจนะคะบนภายใต้ สิ่งที่เรารู้ว่าวันนี้ความต้องการของมนุษย์เนี่ยนะคะยังไงยังไงก็ต้องบริโภคนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงมีร้านค้านะคะช็อปต่างๆที่บรรจุสินค้าทุกอย่างที่จำเป็นเข้าไปไว้ในนั้นนะคะเนาะเพราะฉะนั้นการบริโภคเนี่ยมันสามารถสร้างความมั่นคงได้ดังนั้นน่ะบางทีเรามองข้ามนะคะว่าการบริโภคธรรมดามันจะสร้างรายได้ได้ยังไงนะคะเมื่อก่อนอาจจะใช่นะคะเพราะว่าเราอยู่ในแพลตฟอร์มที่เราเป็นแค่ผู้ซื้ออย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้ผลตอบแทนจากการซื้อนะคะแต่ที่นี่บริษัท join&coin มีที่นี่ที่เดียวค่ะที่วันนี้ซื้อแล้วคุณได้ผลตอบแทนจากการซื้อนะคะกลายเป็นอาชีพกลายเป็นรายได้กลายเป็นความมั่นคงในอนาคตได้ด้วยดีไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่ join&coin นะคะแผน รายเดือนนะคะแบบ Unilevel เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความมั่นคงระยะยาวนะคะจ่ายผลตอบแทนให้กับเรานะคะ 2% นะคะลึก30ชั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะ สร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะคะแล้วอย่าลืมว่าวันนี้ผู้คนนะคะไม่ได้บริโภคสินค้าเพียงแค่อย่างหนึ่งอย่างใดนะคะหนึ่งครอบครัวบริโภค แต่ละอย่างเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะนับเป็นค่าใช้จ่ายที่ มีจำนวนหนึ่ง 5,000 ถึง 10,000 บาทถึง 20,000 บาทอันนี้คือเป็นจำนวนเงินที่จ่ายไปกับการบริโภคนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราลองคิดดูดีๆถ้าเราสามารถที่จะแนะนำแต่ละครอบครัวเข้ามาบริโภคในธุรกิจ join&coin ได้นะคะเราสามารถที่จะ สร้างรายได้จากการที่บริโภคสินค้าทั่วไปจำเป็นเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะคะดีไหมคะแล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะตอนนี้บริษัทก็ยังมีในเรื่องของแผนส่งเสริมการขายให้กับพวกเราอีกด้วยนะคะนั่นก็คือ แผน PPI นะคะ MD GI MI แล้วก็ DMI นะคะอันนี้คือแผนส่งเสริมการขายที่เพิ่มเข้ามานะคะแผนส่งเสริมการขายคือวันนี้บริโภคนะบางทีเรายังไม่ได้ ไปบอกใครแต่เราบริโภคด้วยตัวของเราเองนะคะเราก็สามารถมีรายได้ได้ด้วยจ่ายผลตอบแทนนะคะเดือนละครั้งนะคะทุกวันที่8ของเดือนนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่นะคะบริโภคเราได้เงินบริโภคได้อาชีพนะคะนอกเหนือเราจะได้สิ่งที่เราต้องการไปแล้วนะคะมูลค่ายังเกิดขึ้นหลังจากการที่เราบริโภคได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำนะคะโอกาสให้กับทุกๆคนนะคะ ร่วมธุรกิจกับ join&coin นะคะเพราะว่าวันนี้หลายคนนะคะหลายอาชีพปัจจุบันนี้เรากำลังมองหาความมั่นคงระยะยาวนะคะบางอาชีพไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ หรือความมั่นคงให้กับเราได้อย่างแท้จริงนะคะแต่วันนี้การบริโภคนะคะเป็นสิ่งจำเป็นยังไงยังไงนะคะตราบใดที่ยังมีผู้คนที่ยังบริโภคกินใช้ยังไงสามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็เติบโตได้อย่างแน่นอนนะคะอันนี้คือโอกาสในธุรกิจ join&coin นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ